พ่อขึ้นข้างบน
ไปทำไมอ่ะ ไปไหน
บุอันนี้
อ๋อเหรอ
เปล่า
อ๋อเหรอ ขึ้นข้างบนเหรอ
กันค่ะ
หืม ปลุกอันนี้ยังไงอะปลุกปลุกยังไงอ่ะ
ที่นอนไหม
ใช่ที่นอนมาลิ ไหนจะไปปลุกอันนั้น
พ่อเอาไหมหนู
ใช่ใช่
พ่อหอมไหมหนู
ใช
ตา
่
แต่พ่อหอม พ่อหอม ให้ดู นี่ เด็ก ดูสีชา
อืมจะไปเททำไมอ่ะ
ไม่ยกยกแล้ว
อ้าวยกทำไมวางไว้วางไว้
เสร็จแล้วก็ ยกเสร็จแล้วก็ แมง
ระวังหัวระวังหัวลูก
แมง ต้อง
ไปปลุกอันแน็กไม่ใช่เหรอมาเล่นอะไรเนี่ยปลุกอันแน็กไม่เหรอปลุกอันแน็ก
ไปปลุกอะไร
ไปปลุกอันแน็กไม่เหรอ หึ มาเล่นอะไรตรงนี้ลูก
เครื่องบิน แต่เอ๋
ปลุกอันแน็กปลุกอันแน็ก
ไม่เอา
ทำไมอ่ะแล้วมันล้มใส่ลูกไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้ ลงมันล้มมันล้มมาเร็วเดี๋ยวล้ม ลุกเลยลุกลุก ลุกแล้ว
อาเจ
รู้จักอาจารย์ด้วยเหรอ
อาเจ ไม่มี อะไร อาเจ อะไร อะไร
ไหนอันแน็กคนไหนคนไหนอันแน็ก
อะไรแบบซ่าอยู่นะ
อันแน็กไม่อยู่ <laughs> ตกใจ เคาะใหม่ดิอันแน็กไม่อยู่เคาะใหม่ดิ ผลักเลยเหรอ
ไม่ดีที่ทำไก่ดีเนาะ
ยังไงนะ
เอากุญแจดีกว่านะ
อ๋อกุญแจเปิดเหรอกุญแจอยู่ไหนอ่ะ กุญแจอยู่ไหนกุญแจ
เอากุญแจดีกว่า
กุญแจอยู่ไหนล่ะกุญแจจะเปิดกุญแจ
ก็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 
ก็ไม่ใช่ละทางนี้ทางนี้
กุญแจ กุญแจ
กุญแจเหรอ กุญแจอยู่ไหนอ่ะ
ไว้กว่า ไม่ฝุ่น
ใช่มีฝุ่นด้วย
กวาดกวาดกวาด
อืมต้องกวาดเนาะแต่ว่าออกไปไม่ได้อันตรายลูกปลุกอันแน็กใหม่เลยปลุกอันแน็กใหม่
ไม่เอา
ทำไมไม่ปลุกแล้วล่ะ จะลงแล้วเหรอ ลงลง
อืม
ลงไงลงไงตอนลงลงไง
อืม
ลงไง
อืม
ใช่ต้องจับสองมือลูกสองมือ
อืม อืม
จับสองมือจับสองมือ
อื
ต้องจับตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้ เอามือจับมือจับแล้วมือจับ
ม อืม
มือจับมือจับอืม มือจับนะมือจับ มือจับมือจับไม่ดีจับอ่าจับนะ นี่ปลุกอันนั้นก็เหรอ
อืม